สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครเสนอ โครงการประชาสัมพันธ์รณรงค์ป้องกันภัยพิบัติในชุมชน
เชี่ยวชาญกู้ภัยรวมพลังร่วมแรงใจ
เอาล่ะ สำหรับการเข้าประกวดทำความดีกันในวันนี้ เดี๋ยวเราจะมีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิมาตัดสินให้ ซึ่งมาจากสปภ
อะไร
ที่หนึ่งก็ต้องเป็นของฉันใช่ปะคะ
พอไอ้ก้อยพอ
เรามาดูกันว่าวันนี้เรามีกิจกรรมอะไรที่จะต้องทำกันนะครับ คนแรกเนี่ยคืออาแปะ อาแปะเชิญมีอะไรที่จะนำเสนอเชิญเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผู้ใหญ่ครับ
ว่าจะมานำเสนอสิ่งมหัศจรรย์ที่เขาเรียกว่ากระชองมหัศจรรย์
ตรงไหน
มันทำอะไรได้บ้าง สิ่งแรกคือมันสามารถยืดได้
โอ้
แค่นั้นมันยังไม่พอ มันต้องตักขยะที่อยู่ในระยะไกลๆได้
โอ้โห
นี่แล้วมันก็ยังไม่พออีก
อะไรอีก
มันสามารถหกมา ตักขยะที่มันอยู่ใกล้ๆได้อีกด้วย นี่คือทั้งหมดครับ
ดีมากเอาครับคนต่อไปก็เป็นอาหมวย กับลุงชัย
มีอะไร
เจอกิ่งไม้ต้นไม้ยื่นไปพาดสายไฟ ลุงก็จะเอากรรไกร ไปตัด
พอหลังจากที่ลุงชัยทำแล้วใช่ไหมคะหมวยก็ต้องเอามาอัดเป็นแท่งแบบนี้แหละค่ะจะได้เป็นเชื้อเพลิงสีเขียว
โอ้โห
แล้วค่ะ
ก้อยมีอะไรที่วิเศษจะมานำเสนอบ้าง
ได้ค่ะงั้นเราเข้าเลยค่ะ
มาเชิญอาก้อย
ของก้อยนะจ๊ะ มันได้การกรองมาจากก้นบึ้งหัวใจที่ไม่เคยมีใครได้สัมผัสมาก่อน อยากรู้หรือเปล่าอยากรู้หรือเปล่าความมหัศจรรย์ของมันนะคะอยู่ที่ตรงนี้ค่ะเวลาอาม่าแปะอากงนะคะที่ต้องการจะดับธูปที่ไม่ได้ใช้งานแล้วนะคะก็นำธูปเนี่ยนะคะมาทิ่มลงกับทรายเนี่ยค่ะ
แล้วไฟก็จะดับ
แล้วไฟก็จะดับไม่ต้องกลัวไฟไหม้เลยนะคะ
ของผมมีรูปถ่ายครับ ตัวทีนะครับขอวาง
ได้เลยเอามา
ของผมมีรูปถ่ายครับกับพาหนะคู่ใจของผมครับ ที่จะคอยสอดส่องดูแลฟืนไฟของหมู่บ้านครับ พบเจอเนี่ยผมแก้ไขแล้วก็ช่วยเหลือได้ทันทีเลยอันนี้ก็ใช่ อันนี้ก็ใช่ อันนี้ก็ใช่อันนี้นี่ยิงสุดยอดเลยครับเนี่ย
พอแล้วอธิบายแค่นี้เข้าใจแล้วล่ะว่าแกน่ะเก่งมากเลย
ขอเสียงปรบมือครับ
ปรบมือให้มันหน่อยไหม
คะแนนออกมาแล้วนะครับ ที่ได้รับ รางวัลชนะเลิศได้แก่ น้องหมวยกับเฮีย
เอ้ยเอ้ย
โอ้ย อย่างนี้ได้ไงวะ
เอาไหนรางวัล มาเอารางวัลมา ยินดีด้วยนะครับผู้ที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งเอาเตามา
ต้องมาเศรษฐีของหนูเหรอเนี่ย
การประกวดของเรานะครับไม่ใช่มีแค่ครั้งนี้ครั้งเดียว ในเดือนหน้าเราก็จะมีอีกครับ และรางวัลนะครับใหญ่กว่านี้เยอะแยะแน่นอนเลยนะครับ ก็ขอให้พวกเราทุกคนนะครับมาร่วมสร้างความร่วมไม้ร่วมมือ สร้างจิตสำนึกที่ดีนะครับและที่สำคัญตระหนักถึงสาธารณภัยที่จะเกิดขึ้น ช่วยกันป้องกันและระมัดระวังด้วยกันนะครับ
และเป็นการสร้างเครือข่ายป้องกันภาคประชาชนเพื่อให้เข้มแข็งขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับ การเตรียมความพร้อมในการรับกับเหตุการณ์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นด้วยความไม่ประมาทนะครับ ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ก็จะทำให้ชุมชนของเรานั้นสามารถที่จะรับมือ และแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าได้อย่างถูกต้องและก็ปลอดภัยอีกด้วยครับ หากพบเห็นอัคคีภัย วาตภัย หรืออุบัติภัยต่างๆ โทรแจ้งได้ที่ 199 สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กรุงเทพมหานครครับ ยินดีรับใช้เต็มที่ครับ
จำได้นะพวกเรา
จำได้ค่ะ 199 สปพ199 สปพ
เชี่ยวชาญกู้ภัย
อัคคีภัยสาธารณภัย เรียกใช้
รวมพลังร่วมแรงใจปกป้องภัยให้ประชา
199
นี่คือนักผจญเพลิงเผชิญเหตุอย่างหาญกล้า แม้จะเหนื่อยและ